โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเรา
กิจกรรมของพี่นั่นชื่อกิจกรรมว่า ใช่แล้วค่ะน้องๆทุกคนกิจกรรมของพี่ก็คือกิจกรรมซื่อสัตย์นี้หัวใจเราครอง และแน่นอนวันนี้พวกพี่จะมาสอนน้องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ จอง ใช่ แล้วพี่ก็จะมาสอนน้องว่าความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นยังไง แล้วน้องๆจะเอาความซื่อสัตย์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง วันนี้พี่มีทั้งเพลงแล้วก็มีเกมมาให้น้องๆดูด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูละครก่อนเลยดีกว่าว่า ละครที่พวกพี่เตรียมมาเกี่ยวกับความซื่อสัตย์นั้นเป็นอะไร อยากดูหรือยังคะน้องๆ อยากดูไหมคะ
ด่าครับ
สำหรับกิจกรรมแรกที่เราทำนะคะคือ พูดคุยกับน้องๆ เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ในอาชีพที่อยากเป็นในอนาคตของแต่ละคน และเปิดโอกาสให้น้องๆ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ในอาชีพค่ะ และต่อมาคือ การแสดงละคร โดยแสดงบทบาทสมมุติที่คิดว่าน้องๆ น่าจะได้พบในปัจจุบัน และจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยแสดงเปรียบเทียบให้เห็นว่าการมีความซื่อสัตย์และไม่ซื่อสัตย์เป็นอย่างไร แบบไหนดีหรือไม่ดีอย่างไร และแสดงให้เห็นถึงผลของการกระทำของตัวละคร ว่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือไม่ และเราจะสุขใจเช่นไรเมื่อมีความซื่อสัตย์
ต้ารู้ไหม ถ้าเรา ถ้าเราเจอเงินหรือเจอของที่เป็นของคนอื่นน่ะ เราอ่ะก็ต้องเอาไปคืนเขานะเราต้องมีความซื่อสัตย์เพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้นะกีตาร์เข้าใจไหม
เข้าใจเราจะซื่อสัตย์นะ เราจะเอาเงินไปคืนเจ้าของ เราเอาเงินไปคืนแล้ว เราซื่อสัตย์แล้วนะ
ดีมากกีตาร์
พ่อครับพอจำได้ไหมในวันที่
เฮ้ย ป้าทอนตังค์หนูนั่งสองพันแน่ โอ้โหเยอะเนี่ยแก ไปคืนดีไหมอ่ะ
หยุด สองสหายสองคนนี้ก็ตัดสินใจ คนหนึ่งเถียงอยากจะเอาเงินไปซื้อขนม ส่วนอีกคนด้วยความเป็นนางเอกก็ตัดสินใจว่าจะเอาเงินน่ะไปคืนป้าเขาดีไหม ถ้าเป็นน้องๆจะทำยังไงไหนใครอยากตอบ อ่ะเป็นอะไรถ้าเป็นหนูจะทำยังไงคะ
เอาไปคืนนะ
ไปคืน เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่ามันไม่ใช่เงินเรา
กิจกรรมที่สอง เป็นกิจกรรมที่เราจะแจกธงสีเขียวและธงสีแดงให้น้องๆทุกคน และจะให้ดูภาพตัวอย่างการกระทำที่เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ และความไม่ซื่อสัตย์ ซึ่งถ้าน้องๆยกธงสีเขียวจะหมายถึงว่าการกระทำในภาพเป็นการกระทำที่ดีหรือถูกต้อง แต่หากน้องๆยกธงสีแดงจะหมายถึง การกระทำในภาพเป็นการกระทำที่ผิดหรือไม่ถูกต้องค่ะ
Think the clouds are clogging up my brain like the weather drain, same as the tears on my face. And I'm stuck up in the storm. I, I guess I'll be alright. Oh, oh, oh. Then it hits me like, oh, oh no. And you're that wind that swept me off my feet, got me flying till I'm crying and I'm down on my knees. That's what Dorothy was afraid of.
พ่อไปแย่งแฟนคนอื่นเขาครับ
Sneaky tornado.
ใครแย่งใครแย่งไหนชี้หน่อยชี้หน่อยใครแย่งใคร คนนี้
There's no place like
แล้วก็คนนี้ คนนี้แล้วก็ โอ้โหเก่งอ่ะตบมือให้เพื่อน
อ่าน้องๆคะต่อไปเกมของพี่ชื่อเกมว่าอะไรเอ่ย ไอ
กิจกรรมที่สาม เป็นกิจกรรมที่เราจะให้น้องๆได้ลองอยู่ในเหตุการณ์สมมุติ ว่าถ้าเก็บสิ่งของมีค่าต่างๆได้ โดยให้น้องๆนำไปให้สามตัวละครสมมุติคือ ตำรวจ เจ้าของโรงรับจำนำ และโจร โดยถ้าไปส่งให้เจ้าของโรงรับจำนำตามคำเชิญชวนของเจ้าของ ก็จะได้ค่าตอบแทนมากมาย มาดูกันค่ะ ว่าน้องๆจะนำสิ่งที่เก็บได้ไปส่งให้ใคร และเฉลยของเกมนี้ก็คือตำรวจเพียงคนเดียวค่ะ
Think the clouds are clogging up my brain like the weather drain, same as the tears on my face. And I'm stuck up in the storm. I, I guess I'll be alright. Oh, oh, oh. Then it hits me like, oh, oh no. And you're that wind that swept me off my feet, got me flying till I'm crying and I'm down on my knees. That's what Dorothy was afraid of. The sneaky tornado. Oh, oh, oh. There's no place like home. Home.
เสียดายจังที่ทำหายไปห้าบาทใช่ไหมเออแล้วอีกอย่างหนึ่งการทำ สมมติอ่าพี่เป็นพี่เป็นพ่อค้าก็ได้ หนูมาซื้อหนูมาซื้อของจากร้านพี่อย่างเงี้ยเออ แล้วซื้อของมาซื้อของมา แล้วพี่ทอนตังไปให้หนูเกิน หนูจะมาคืนพี่ไหม คืนไหมตอบดังๆ เพราะอะไรทำไมถึงคืน มันไม่ใช่เงินของหนูใช่ไหมมันเป็นเงินของพี่ที่ทำอ่าทอนตังเกินไปโอเคนะเออต้องคืนเพราะว่ามันเป็นความซื่อสัตย์เนาะ โอเค ต้องนึกถึงใจเขาใจเราเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับ เก่งมาก
กิจกรรมสุดท้าย เราจะให้น้องๆ ฝึกร้องและเต้นเพลงความซื่อสัตย์ค่ะ และกิจกรรมของเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
เป็นโครงการดีๆเนาะนักเรียนเนาะ ให้นักเรียนได้มีความสุขนะคะนอกจากเปลี่ยนบรรยากาศ มีครูแก่ๆแล้วมีนักศึกษามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่มันเป็นความรู้ที่นอกจากเหนือนอกเหนือจากความรู้ในในวิชาที่นักเรียนเรียนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ทางโรงเรียนถือว่าชื่นชม แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่นักศึกษาได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ถ้ามีโอกาสมาได้อีกนะ ขอบคุณมาก
หนูดีใจค่ะที่พี่มาสอน พี่ๆให้ความรู้กับหนูมากมาย ได้เล่นเกมสนุกๆเยอะแยะเลยค่ะ
ดีใจครับที่พี่มาสอน แล้วพี่ก็ให้เล่นเกมสนุกๆด้วยครับ และขอให้พี่มาใหม่นะครับ
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้ เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่ ไหรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉัน